เอาตัวหัวออกนะครับ กินข้าวแลงนำกันครับ วันนี้ ก็เป็นแกงปลายอนนะครับผม แกงปลาเนื้ออ่อน ปลายอน แต่ว่าภาษากลางนี่บ่ทันฮู้ว่าเขาเอิ้นปลาหยังนะครับ <laughs> บ่ทันได้ไปเบิ่ง ในโทรศัพท์นะครับ ครับ มาเลยครับ ข้าวนำกัน ข้าวแลง ต้มปลาแซ่บๆครับผม ส้มใบผักติ้ว ส้มพอดีครับ ตัวน้อย เอาตัวหัวออกนะครับ ก้างก็อ่อนดีดี เป็นจั่งใดครับทางบ้าน หน้าหนาวหน้าร้อนคือบ้านผมอยู่บ่ครับ <laughs> มื้อนี้จั่งใดบุคือลมมา มื้อก่อนนี่ผัดร้อน ครับ ตัวส่ำนี้มุมบ่ได้ ย้านก้าง ว่าตัวน้อยนะครับผม หลุดไม้หลุดมือเลยล่ะ สิตักปลาโชว์ครับ นอนอยู่ทางใต้ โอ้โห แซ่บแซ่บ ส้มใบผักติ้วไปลอยพอดีนะครับผม โอ้ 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 หมูครับ จ้ำน้ำ รถตกหลุม ลืมเฮ็ดแจ่วมาจ้ำนะครับเนาะ